ขอโทษนะคะท่าเรือตรงไหนเหรอคะ
ท่าเรืออะไรครับ
ท่าเรือที่เป็นเรือไฟฟ้าใช่
เรือฟรีโน่นริมคลองริมคลอง
อ๋อใช่ค่ะตรงนู้นเนาะโอเคค่ะ ได้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอให้ผมรวยๆนะครับ
ขอให้พี่รวยๆเฮงๆค่ะ สวัสดีค่ะพลอยจากเพจ Pigkaploy นะคะ วันนี้พลอยจะมารีวิวกรุงเทพให้ทุกคนฟังกันค่ะ อะไรกันนะก็ตอนนี้พลอยก็มาอยู่กันที่สถานีหัวลำโพงนะคะแต่วันนี้พลอยจะพาทุกคนมารีวิวเรือพลังงานสะอาดกันค่ะที่คลองพดุง อะไรวะที่คลองพดุง ที่คลองพดุงพุงเกษม
พุงอะไรวะ กรุงเกษม
ที่คลองพดุงกรุงเกษมนะคะณกรุงเทพมหานคร Let's go ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ท่าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้จะมาขึ้นรถไฟนะเราจะมาขึ้นนี่ค่ะ เรือข้างหลังนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะคะว่าเรือเนี้ยเป็นยังไงแล้วมันดียังไงนะคะแล้วก็เรือมาพอดีอยากจะปล่อยคิวทุกคนนี่มาแล้วนะคะ มาเดี๋ยวเราจะขึ้นเรือนี้แล้วก็ไปดูกันว่าข้างในเนี่ยมันดียังไงเราถึงต้องมารีวิวเนาะโอเค let's go ไปขึ้นเรือกัน เรือก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนแรกแอบคิดว่า แบบเขากลับเรือหรืออะไรทำไมเรือมันเงียบจังแต่ว่าจริงๆแล้วอะนี่ขนาดเรือออกแล้วนะแต่ว่าเสียงมันยังเงียบอยู่เลยอะคือแบบเงียบมากเงียบจริง ก็คือเขาว่าใช้พลังงานสะอาดในการแบบว่า ขับเคลื่อนเรือลำนี้นะคะทำให้ไม่มีมลพิษเนาะแล้วก็แบบไม่ทิ้งแบบว่าของเสียลงแม่น้ำอะไรอย่างนี้นะคะบรรยากาศเนี่ยก็ดีมากๆเพราะว่าพอไม่มีมลพิษแล้วเนี่ยแม่น้ำก็เลยแบบว่าสะอาดมากขึ้นกลิ่นเกินก็เลยไม่มีแล้วไอ้พวกที่แบบเวลาเราจะขึ้นเรือเราจะเจอแบบว่าแบบน้ำสาดอะไรเงี้ยก็ไม่สาดนะคะอันนี้ก็เหมือนแบบว่านั่งชิลๆเพลินๆดูวิวไป ก็เป็นเหมือนแบบว่า ก็ดีเป็นกรุงเทพที่แบบว่ามุมมองใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นเนาะ ก็รู้สึกว่าเรือมีความแบบทันสมัยแล้วก็สีก็แบบเรียบสีขาวสีเขียวอะไรเงี้ย เป็นไงบ้างคะนั่งบนเรือ
ชิลมากครับแบบลมเย็นไม่มีกลิ่นคลองเลยครับ
เออ
ชอบชอบ
อ๋อ <laughs> น้ำมามาก คือรู้แหละอีจีมาด้วยกันนะคะ เราจะมุ่งหน้าไปที่ราชดำเนินกันนะคะแล้วเราก็จะไปสิ้นสุดตรงนู้นเนาะช่วยระยะเวลาประมาณ30 นาทีเท่านั้นเองนะคะก็สมมติว่าถ้าใครเนี่ยมาแบบมาเที่ยวหรือว่าลงมาจากหัวลำโพงอะไรเงี้ยแล้วอยากจะเดินทางต่อเนี่ยก็ข้ามมาแล้วก็ขึ้นเรือมาได้เลยเหมือนกันก็เดินทางสะดวกมากๆเลย ซึ่งพลังงานเนี่ยนะคะเขาใช้พลังงานโซลาร์เซลล์เนาะซึ่งเขาจะแปะไว้ข้างบนหลังคานี้เดี๋ยวเราจะให้ดูปะ นี่อันนี้ก็จะเป็นพลังงานโซลาร์เซลล์ที่เขาแปะไว้ข้างบนนะก็แบบแปะไว้เยอะมากๆเลยแต่ว่าพลังงานเนี่ยก็เพียงพอในการที่จะขับเรือนะคะถือว่าแบบว่า คิดมาดีมากๆแล้วก็ใช้คุ้มค่ามากๆเลยแล้วเราก็จะถึงสะพานแล้วอ่ะโบกมือรับมันหน่อยไม่ใช่หลบสิเห็นแผงโซลาร์เซลล์ข้างบนด้วยก็รู้สึกว่าเฮ้ย เทคโนโลยีพัฒนาไปไกลเหมือนกันนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว้าวอยู่
แล้วพอเห็นแผงโซลาร์เซลล์อะเรารู้สึกได้ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต
มันเป็นเขาน่าจะเรียกว่าเป็นทิศทางที่ดีมากกว่าที่แบบว่า ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเขามองเห็นในแบบว่าพลังงานสะอาดแล้วนะอะไรเงี้ยไม่ได้ใช้แต่แบบมลพิษมลภาวะอย่างเดียวเลยก็รู้สึกว่าเออมันน่าจะมีไปทิศทางที่ดีขึ้นได้อีกในอนาคตอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีที่มันเป็นอย่างนั้น
เรือพลังงานไฟฟ้าเนี่ย มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมันช่วยลด ฝุ่นละอองที่เกิดจากควันจาก การเผาไหม้เชื้อเพลิงนะครับมันไม่มีการปล่อยของเสียลงในน้ำนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องทาง อากาศ ช่วยให้สภาพอากาศเรามีฝุ่นละอองน้อยลง สุดท้ายที่มันมีผลต่อเนื่องกันก็คือเรื่องของการลดใช้พลังงานเชื้อเพลิงน้ำมันเนี่ยมันเป็น ทำให้เกิดการเผาไหม้ซึ่งมันทำให้เกิดภาวะโลกร้อนได้ซึ่งมันจะเป็นผลในระยะยาวนะครับ
แล้วก็ส่วนมาตรการเนี่ยไอ้เรื่องความปลอดภัยนะคะเขาก็มีการตรวจโควิดก่อนขึ้นเรืออะไรอย่างนี้ด้วยนะแล้วก็มีแบบ social distancing ตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีพวกชูชีพ <laughs> แล้วก็มีพวกชูชีพนะคะไว้แบบว่าเผื่อแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็มีกล้องวงจรปิดด้วยนะคะเดี๋ยวเราหาก่อนอยู่ตรงไหนอะ นั่นคือกล้องวงจรปิดเหรอ
อิตาลี
ไฮโซมาก2ตัวเลยข้างหน้า โอ้แล้วก็มีกล้องวงจรปิดด้วยนะคะทุกคนถือว่าแบบรัดกุมแล้วก็ปลอดภัยมากๆแล้วก็ที่ทันสมัยอย่างหนึ่งก็คือมี QR code จ้าสอบถามความพึงพอใจด้วยโอ้โห ถือว่าแบบทันสมัยมากๆเลยนะคะเข้าใจยุคแบบ 40 4.0 หรือว่า 5 แล้ว 5G แล้วใช่ไหมมีอัปเดต <laughs> เข้าใจยุค 5G มากเลยนะคะทุกคน คือข้อดีที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรือเนี่ยตรงต่อเวลามากทุกคนให้ตายเถอะคือถ้าแบบว่าถ้าเป็นทางบกอะไรเงี้ยมันน่าจะแบบว่ารถติดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือแบบว่าออก10 โมงคือมา10 โมงเป๊ะซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วก็หายากมากในเมืองกรุงนะคะทุกคน สุดยอด พี่คะตอนนี้เรามาถึงตรงไหนกันแล้วคะ
แยกแสนแสบครับ
ทุกคนเดี๋ยวแพนไปก่อนมันมีอีนี่กระจกแบบเวลาเลี้ยวอะ เลี้ยวเวลาแบบเหมือนเวลาเราขับรถอะเฮ้ยนี่มันคือการจราจรบนทางน้ำโดยสมบูรณ์แบบทุกคน ตกใจแป๊บไม่เคยเห็นมีไฟแดงด้วย พี่โอ้โห มาต่อค่ะพี่อันนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปไหนคะ
ตลาดเทวราชครับ
ตลาดเทวราชใช่ไหม
ใช่แล้ว อย่างหนึ่งเราให้บริการฟรีด้วยไงครับ
อ๋อฟรีเหรอ
ไอ้นี่ ใช่
อันนี้ฟรี
ใช่
เอ้าเพิ่งรู้โอ้โห สุดยอดมาก แล้วมันคือพลังงานแบบธรรมชาติด้วยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้
เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแถมฟรีด้วยทุกอย่างคือ zero waste ที่แท้ true ไม่มีเสียอะไรเลย
ใช่
โอ้เจ๋งมากเลยอะ
แล้วก็เงียบด้วย
พี่ <laughs> ตกใจหมดเลย
ให้สัญญาณกับเรือฝั่งนู้นที่เขาจะวิ่งมาเนี่ยครับ
อ๋อนึกว่าพี่เล่นมุกแบบเงียบด้วยแล้วก็กดแตรใส่อะไรอย่างงี้ เจ๋งมากเลยอ่ะถือว่าเปิดประสบการณ์ใหม่มากเลยอะพี่แบบว่ามีแบบจราจรแบบทางน้ำอ่ะมีแบบไฟแดงมีกระจกแล้วก็มีการกดแตรด้วย
ใช่
โห Amazing กรุงเทพมหานครอมรรัตน์ก็ พอแล้ว ก็แบบว่าถ้าใครอยากจะมาเยี่ยมแบบว่าเที่ยวย่านเมืองเก่าเนาะก็แบบมาตรงนี้ได้ขึ้น MRT มาแล้วก็อยากจะลองเปลี่ยน
ใช่ครับ ใช่
feel นั่งเรือมาก็ขึ้น MRT มาตรงหัวลำโพงแล้วก็ต่อเรือมาได้เลยฟรีด้วยนะคะทุกคน
ที่สำคัญคือเรือไม่มีวันหยุดนะครับให้บริการทุกวันเลยเสาร์อาทิตย์ทุกวันทั้งวันเลยครับ
ที่นี่มันหยุดป่ะ อ๋อทุกวัน
แต่ก็จะมีความถี่ของช่วงเวลาครับช่วงโมงเร่งด่วนก็จะเป็นทุกๆ15
อ๋อ
นาที
อ๋อ15 นาที
ใช่ครับแต่อย่างเงี้ยช่วงเนี้ยจะ สายแล้วก็จะเป็น30 นาทีทั้งวันเลยครับ
อ๋อ
จนถึง1 ทุ่ม
กี่โมงถึงกี่โมงนะคะ
ตั้งแต่6 โมงเช้า
6 โมงเช้าจนถึง1 ทุ่ม
รีวิวความสวยข้างหน้าด้วยครับ
รีวิวความสวยข้างหน้าเหรอเพราะเรานี่ไงไม่ต้องรีวิวก็ได้
เธอสวย
เพราะเรานี่ไงเพราะเรานี่ไง
ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
เกาหัว ตากล้องเกาหัวแบบอีหยังวะเดี๋ยวเราก็จะลงกันที่สถานีข้างหน้านะคะทุกคน ถือว่านั่งมาเพลินๆนะพี่นะ
ใช้เวลาแค่20 นาที
ใช่20 นาทีเองถือว่าดีมากเลยนะคะทุกคนแบบว่าใช้พลังงานสะอาดด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันลดแบบมลพิษมลภาวะทุกอย่างเลยนะที่แบบว่าเกิดขึ้นเนาะ พวกช่วงนี้แบบโอ้โหไหนจะฝุ่นไหนจะควันไหนจะอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะแต่ว่าถ้าแบบช่วยๆกันอย่างเงี้ยมันก็แบบทำให้ดีขึ้นได้ขนาดคลองเนี่ยก็เห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วนะว่าแบบกินเกินน้ำใสขึ้นไม่มีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แถมเขาบอกว่าตกปลาได้ด้วยมีคนมาตกปลาปลาว่ายน้ำมีชีวิตอยู่ได้แล้วทุกคนถึงแล้วใช่ไหมคะอันนี้โอ้ปะถึงแล้วทุกคนแต่เราจะลงไปกันขอบคุณนะคะพี่ยังไม่ได้ถามชื่อพี่เลยอะ
ใช่ครับ ครับผมบ๊ายบายครับ พี่ยงยุทธครับ
พี่ยงวิทย์นะคะทุกคน
ยงยุทธ
ยงยุทธโอเคค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ และนี่ก็คือ สวัสดีครับผมแบกิวนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวอ้าว ลงน้ำไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กลับดีๆนะคะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะเราอยู่กันที่ท่าเรือราชดำเนินนอกเนาะโอเคนี่ก็จะเป็น โซนที่เรานั่งมาจากหัวลำโพงได้เลยนะคะทุกคน เย่ ขายดีๆจ้าร่ำรวยเฮงๆนะจ๊ะ <laughs>
เรือพลังงานสะอาดเนี่ยก็คือเรือที่แบบว่ารับพลังงานจากแสงอาทิตย์ใช่ไหมคะทำให้บ้านเมืองปลอดมลพิษ ส่งผลให้คุณภาพชีวิตของเราอะดีมากขึ้นค่ะคนก็ออกมาท่องเที่ยวมากขึ้นอาจจะเดินทางทางเรือมากขึ้นด้วยซ้ำ
ภูมิทัศน์สวยคลองสวยก็คือคนก็ยิ่งอยากเข้ามาถ่ายรูปนะฮะแล้วก็บรรยากาศก็ดีขึ้นส่วนตอนกลางคืนเนี่ยก็จะบรรยากาศก็ยิ่งดีแต่ยุงก็จะไม่มีนะครับเพราะว่าพอน้ำสกปรกมีขยะยุงก็จะมาแล้วก็สิ่งปฏิกูลต่างๆก็ยิ่งเป็นมลพิษทั้งกลิ่นทั้งอะไรอย่างเงี้ยครับผมยิ่งเขายิ่งทำให้ดีขึ้นผมเชื่อว่าทุกคนทั้งคนต่างชาติจะยิ่งกลับเข้ามาในบ้านเรามากยิ่งขึ้นครับ
คำถามสุดท้ายคิดว่ากรุงเทพมหานครอ่ะจะก้าวไปสู่คำว่ามหานครสีเขียวได้ไหม
ไม่รู้แต่เราหวังว่าให้มันเป็นอย่างนั้นนะ เพราะเราก็อยากเห็นกรุงเทพที่มีบรรยากาศที่มันสดชื่นลื่นลมเย็นสบายอะไรอย่างเงี้ยสะอาดไม่มีมลภาวะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นได้ก็ดี ตบมือค่ะ เย้ บ๊ายบายค่ะคุณลุง สวัสดีค่ะ